วันนี้วันที่21เดิือน6ปี6กเป็นวันที่5้52ที่พระพเจ้านางสาสารภรณ์ขอถวายเสียงสวดสังขยายพสูตรพระประดิษฐ์ละบนต์ต่างๆวาวเป็นผุ้รัิชาธรรมวิชาสังฆาวิชาและอาจารยาวิชาแดงกุบารอาจารยห้อยจิตวิชาของนมีสติรู้ได้มีสมาธิจิตใจกล้าเล่นชนะในบทจึงตัวนี้ไดเถิดบทที่หน่บทกลัพระตาตายอารสมาสพระโตพระกาพระรพระกวนตัิสวัสดตพระกุาธรรมโมธรรมน้อยสาร ุปต้าโนพคัตโตสาคกสักโตสังคนโนมืบทที่สบทบูชาพระพิรพินตศอรหังสมาสพุทโทสุติลังตณนิพุโตผู้ในหิราธาทุธานิประจมีหิจันติสติเอวะชีวังอรหังผู้ทางธรรมังสักทางสำังคตโตูเชมิแลตตันยังธรรมังสัลลิมิสทีนะบทที่สามบโชุมิใเวลาสมบตักระเสรสุอัตตสักนตุเทวตาสถาธรรมังมุนิราชนาสนาตุสังฆมุขทางสเกกามจะรุเปยสีเลนะคาเตจะเปิเทวิมาเนทีเประเทจจคาไเมตรุวะา้หตเอง เค้ามะอมือมุ่เคเต้คมาเจนปุเทวสลาวิณาเสมาญขันธ์ห้คะทิแท้ตาสติกิยจบุญนิวจะนางสัโธเมสันตุสมานัรหองพรตาธรรมาสนักรยแหงพตาธรรมาสนักรยแหงพตาบทที่สบทสดบุณาผมรรการนมตัสสะพโตรหัสโตสมาสพุศาสตนมสัพกโตรหัตโตสมมาสพุทศสต์นมตัสสะพโตรหัตโตสมาสพุทศสตร์ บที่ห้าบทสุดตสัคบอกระาทังสามนัขจะมีทังสามนัขาจะมีสังฆาสานังขามีตุยปิทังสามนักขาจะมีตตยปิังสารนักขาจะมีตัียปิสังฆสานัขจะมีตัียังเปิทังสานักข่ามีตยปิสังงสารนัขาวจะมีบทที่หกสดสดจาเียรานที่มีสัอย่างนั้นทำธรกิาลนักว่เอเตนัสเซรเชนัสสุขิรทุกสถาันที่มีัอั้นธรานัวเอเนัสเสะ ะท yes. I mean. ี <Yes. S 2> <Okay. S 1> okay. ่เมรสสยังอันยังสังคมีสอันังังเอตนเจเชนสวินสบทที่เจ็ดบทสดธินมานนาการผู้ทางนเมรัตนาูนาสิตังางมังนเมรัตนาผู้นาววสุสสาลังสักขนเมรัตนาผูนาสวีิเอตานเมติรัตนังระตเรวะหักสมาสมโสริุตโตสุเตวิเศษสผูทางอัญโยยานยุตักคุณาโยคะกบันตังอสุมิอตังหิปิตเทวะยะถาปิเตเอกามินาสิทัเตมายะสภาวะเวนะโลกะทา โอเเกศธาจีจะติเลาตุกุตังินัยาเวราเรยาติจพูสะัมิยูหิปชินาเตนิหิวิชูราชาูปังโลกามิเกหิจีปังตังหิยังเกศจีพิสุยิตังคุณายาตยาณเมหิเยวัสตาใรกัวิสุทธิธรรมติสมุปะสะพังภาษีสการขะานพุญญาธานิกานามาสินามุตตะมะมุตตะมะคุญญาณพูมังลูกขาปมุจนะมุขาสารนะคาตังผู้ชาลเเหสุประมังูอัพิภูเชเนยัง นิพานีสนัจกิริยายุปาณีจักรตยขังธรรมากิเลสธรรมะโยธาสุิิยาจักสาธุหิอ,อัฏฐะกุเรสปุลนี้ยังกาเนหิจาปิสาระานะคะเต่อย่างนีว่าจสมา,ามหิตังคือพระรังสันธรรมะตัดสินหิวังคณะเน,น,นสุสามสคคีนะอภูเชนวตจาติสระตังปะราสัิญาตาสถานุปัจจริยาสถานะตาจากตักรุญญาณตถาสุธาคะาเตนะสุกีวะเมมุในเชนัตาสะส,สถาปิวัตถุสังขุ โยติธาธรรมวิรยนี้ธรรมะปรากรโตโลกุตระัิสมัยนี้โตสุขธรรมสสนี้จะเยะอาจารย์บีโหตุโอุตเยปริโตสถานสโลบทิแปบทนามการสิรีคาถาโยจะคุมามโมหาลปะกโสสมาวุโธหุปตุโตมารเสน์ภาษาวินโมเจโตปะเพสิเคมังเทตังยูเนยังพทางวตังเสยสันามามีโลกัสสานาทจวินัยกัสะตัเทหสตัตเทหสิโหตุสพพันตะรยะเตกุเมิโตามะชโย อโชโยวิ่งเสตุตเสสิโลกเสวิสมาขังนี้นิโกธรรมทะเลตกระดาบโหสันติกโลสุจิโนทำมาวันตังเสียสะนมามิโมหาปลลางลูอกปัตร์ตัทหารั่นเหิสันติเนี่โสุุสัพันธ์ะเลียยตัสมิตธุชาธรรมะเสนาสุตานุโยโคโยโลกเสษปับุกเลยชตตาสันโตใงเนี้สุชาติปัจจัยชาวาระสาชธรรมะวิชาติงะโลติงัน สังฆ้องรันตังเสาสรามิพุททานผู้ทางเสมาสตรสติงันเตยศาสต์ตสุตุสุพันตรายาสุเมนตุปุริก้าบุษนโมอัตาคตาณนโมอัตาโตสมาสพุทธเศสนุโมอุมาตตะสาตวาคถาเตยะนโมมังสาสติวิสุทธิแาิโนนโมอมารตาลายาศรัตเนยสาศสัตุงนโมอมาริสัสสะอุสสิยปินโมกาลภาไว้นะวิชตุวานิโมกาลมาภาว้สุวติโหตรานโมกาลสัตติเชนะวิพิโหตุชิวา ประสดปรที่สิประสดมหาสมุทเอ่เมสานการสมัยองอสเกสูฮัลติกิสมหาวิเนมหาตาพิพิติมจะไม่ได้ขี่ดูคนเที่ิะวอรหัตเหวสาหิตระหุเยาวตาเยี่ยนสมมาโหติก็คันดังสนายพิพิณจะอาังคจะนักสุลปกันนะเหวอสาสาโหติอ้ยานาโหสักว่าสขเป็นนีหฮัลติก็บพิหุสภัณฑมหาวิเนมหาตาพิิัณฑ์เนี่ยหิงมันจะไม่ได้ขี่ดูคนะเห ทวตาพุยนาสนิยนโหติพักตงสนสังพิคุตจายานุนามิปิยนะพกวเตมุสุปปะปมาอุโมมสังคตวพกตสันติกยเป็นเงสามสัยม่ติอธโคตาธวตาใส่ปีมานะพลัาปุริสุสมัชิตังวผสมผสมผสมตังวพระมีเจวะเอวามีอวเทสุเทวสุอหลิตาพะกตปุระตัวบนสุอโคตาธวตาพะกวตอธวตเทวะเอกมสุเอกมณตังธวตาพกตตสันติกยมังางสีมัหายสุปสุยธวกายมนาคาตาคันตมหีวังามา ถ้าเกิดแต่เยาว์เอาไปในสังคติอาจจะขอเอาไปลาสเวต้าเพราะก็ตัวสันติเก่งมั่งเขาสังเกตและแล้วพี่โก้สมมติทางสุจิตังอาจจะโนยชุมก็สุสันติเหว่านี่ตันดิค่ะเหตุตัวว่าอินทรีย์นี่ละคันตีเป็นเหตุสัตย์อาจจะขอเอาไปลาสเวต้าเพราะก็ตัวสันติเก่งมั่งเขาสังเกตเหตุตัวว่าชีหลังเหตุตัวว่าไปเลี้ยงข้างอีนั้นให้หลังอาจารย์ว่าไม่ใช่แต่ตลอดที่สุวิมลลาสกุปมันตั้งสุสันต์สุรุนคติอาจจะขอเอาไปลาสเวต้าเพราะก็ตัวสันติเก่งมั่งเขาสังเกต เยกตผูท in ังนคะตเสนัตเตคัิสตอไปภูมิไปยหาเมสังเทหานีว่าอะย่างกุสติอัตโขควาพิคุอมันติิภูยนะพิคุเตสุโลกจุสุเทวตาสนิิตาโหติอัตะคตนาสัสสนยพิคุสกัจเยวิเตพิเวเฮสุอติมะนหันโตสมาสมุทเตสมวิตาังเอสมลวะเทวตาสนิิตาเฮสุงะพิไมหังอหันเตหิเยิเตพิคุเอพิสติอติมคนาอหันโตสมาสมุทเตสัพิวตนาอตมลวะเท ใหายไปไม่ห่าว่าหันเตะฮิอจิกิซึมิฟิคเอชิวยนันมมตยิ่งซึมิฟคุเอชยนันมมิเฮ้ยซึมิฟิคเอชิวะยนันมมิตังสุนันสุกังวนาสิโกะทาคุสมิเตเอวันเตะทิโคฟิคุต่อไปจะโซซุกวาแต่เขาจะ कि लोकमनोकासनीया साधना सिताई ये तो आगे ये पलमहित ऐसा महित अपि तो समाकालीन महारथ सतो तो तम साफ थवी ना बस अमिला दिनो बता दे तो अवनी का पिलव होयता तो मनगी संधा सव के समझने लगे कि वगा ये अच्छे ता दैवी शरण भागी होते ऐसा पलम को उठाने सासना ऐसा भला होए ना अमूसा साधना आप के साथ अमरा को सहस्र प्राप्त तरी तो तांग एक के सहसना अमूसा सथ मतलब आप के साथ अमरा को पूर्ण सुखशा शांति สัจสภังกับพี่เยียวว่ากิจการจะพุ่มมาตโตมติสัจภาษาตาว่าเกศสันนิบาตเทวกายะอภิเกตตาเตยุชาสัจติภูเยวหังเกตสิมิกเกตเห็นรูปสภาวะสัจภาษาเวขาพุ่มมาคาริปโตว่าอิทธิมโตอิทธิมโตนะตัวยาสันโนมหามนาเป็นกงพุ่มกันนาสเบติวนาสัจภาษาเห็นมาว่าตายอาการนั้นแล้วอิทธิมโตอิทธิมโตนะตัวยาสันโนมหามนาเป็นกงพุ่มกันนาสเบติวนาสัจตาขีรติสัจภาษามาขัดนั้นแล้วอิทธิมโตอิทธิมโตนะตัวยาสันโนมหามนาเป็นกงพุ่ม เอทเตโรสาสาเดะขะน้องเโนอีที่มันตขึ้นติะตัวนางสัวนมานมมนะพี่มุงเพื่อนสิตงนนะไม่สามารปฏิเสานะคะนนโนอีที่มันตขึ้นโติมตัวนางสันนิมานมมนะพี่มุงเพื่อนัสตน ภูมิโรลราชาให้โกเวปุระสนสนาพิานงสหสสนี่ขานางรุณสติูมิโลราชัตทคิมันให้สังราชากโสภัสสติอระนาังอธิปติมหาราชยัตตสวนใหมันมหาสักราอิติมตุนิมตนะตยสุหมันาอธิโกมุุสหาศดิถ้าคิดนั้นตที่สังราชวรุห์ปรสิทิ์เตกุมพังอธิปติมหาราชายังตตสวนให้มนมหาสัรา อีที่มันโตชิดจุดมันโตน้ำโตยศสนมหาธะเป็นมูลที่กำลังสริจึงมาวิชที่สั่งราชาวิมุตตของตัสตินะขณะอธิปติมหาราชาสิโสปุตตะสาวโพอินธรรมนราสุตลาอีที่มันโตชิดจุดมันโตน้ำโตยศสนุมหาธะเป็นมูลที่กำลังสริจึงมาอุตตรนสั่งราชากุลตสสตินะขณะอธิปติมหาราชาสิโสปุตตะสาวโพอินธรรมนราสุตลาอีที่มันโตชิดจุดมันโตว่น้ำโตยศสนุมหาธะเป็นมูลที่กำลังเสริจึง คุณะมณฑที่สั่งเราจะโถกินเนนาวิรุณโกเบชิเมนาวิรุณบัโคคุณเลยแลที่สั่งตาโลเตรมหะชาสมัตาตาโรที่สามถ้าสารมณะอหัสุวะเนยกระปิอวะเทเวจะสั่งมื่อวันทัาคู่วันทัศนามายาคูเป็นทุวิทุวิทุเจวิทุวิสหการธรรมะเทโจะกินวิบุตรยินุตรจะปันโทมันโยจะโยสุโตจตมาติจิเรสนุนขันธ์โคณโลกโยโคณลกโยโถ อากุปจาเสกโฉทว่าทมรูสวจสะเอเตนจลชนุคานะคะอภิกูมุตตคะคสาคนะคะยะหัตกากำตละอาูไปคะสายิยมนาราสหัจอกุนะคะยสีนอลวนุมหาสุคัสตินะยนะคะราชสหัสละหัตถิพิพาทิาปอิชกอหะเตนปชาสิาสมันตาอิสิมมงยนตถามัิอุสมนตัุโตหิวใจหิวยันตานะคะสุปนาอุชานกสุิตา ถ้าตนเตตอิทิมตยาเสนงคละกันหากมหารสมาอตุลาสวสัป็นจิสสุจิติตะละหามุตุมิสัสัตว์ชาวุถุตนางสรตะมักสนนิวิปนามระภกะมุสัมยาตุนนาี่คนอัยมีหนกจอเทวปฏิวิจะกรใจโชวยติธรมพระผูุ้ณาลุนารวสมโอิสัสหะไม่ตากลุณากายก้าอคุหทวะยาสิโนหะเซตเอหะสัากายาสภินานาตวิโนอิทธิมตหิวิติมตัววานาติสุนุม

ว่าสิโนมหาวิทยนะัยวิการมุ่งพิจารณาสั่ติวันนะถ้ากู้สาปกู้เฮว่าชามาศิกาเลวะอะเลกาตลอดชัจักอุมาเนวสิโนวันณา้นะสารมหจักอาจจะน่าอาจจนิชิกาสุเลลุกที่ลาอากุอากุเสดีสุนุษะเศรษฐะนะสัทธากายาสิทนายาที่มันตัวบติมตัวน้ามตัวเอสุนงมมหาวิทยาลัยวิกามุ่งพิจาราสั่ติมัน สมานามหาสมานามุสามุสาคิดาปุสิกาอาคุอาคุมลุสิกาอกุให้ยนหวายเจตวสิมาภะละามหาปะละาอาคุนวายนาสิมาเเตหสักายะสัทเทนาตยอิทันตุจติปนตนาวตยสุโมหามนาปิกบุลุาสมุตุนาสุกากรุณหาอนนอาคุวหาสะวะทะคหาปะโมขาอาคุวิหะใหวาจักขนาสทธรรมตาลักขจานิกาเยะสิ อันนั้นยังอาคาปชินโยโยอันที่ขาดสติเกษตระสหกายสกิดน้ำนะแต่โนอีทุมตัวจุดตันะตัเอสินันหามาพุ่งพุ่งมสมที่นะเขมิดาดุสิตัยมาอาชาการใจอาเซียอาขิตาการละว่าเศรษฐาินมาอาสาวดีมาที่โนอาคุอาหากรณีมิดาที่เกษตระสหกายสกิดน้ำนะที่โนอีทุมตัวที่จุดตนั้นได้ร วันนา้ต้งยาสูบนไมามารถาหี่กบนกสัทีนะเสตย์เทวันนี้ใครหาเตย์นานี่ร้ นั่นหมายถอาการชุมนี้นี่ค่ะหาอุตสาหมาที่เราโอเคที่จะมาสร้างนักแข่ตังต่ลางนักแข่งจะทข้ามาแต่หลังสุปามาปรับมาโตจากพุตธเจ้ามันน่าสนุกสุดๆต่างสุภาสุนิตึงว่าสหพมลกันเามหาสภิรติอุปกรณ์โนุ้ติมนตัวพิสุวรรณี่ยวอย่างสหเซสาอากูปเจสวรตินุเตศร์มัสลุกอาคาภัณฑ์ลิตโบวริตโตเตศรเพย์เก่งติสินเฮดเวสภมุกีมาลาเซนาอภิคสุนิพจน์มาสหะเพียงเอ้หาปัญหาอะอรเพนาะอะไรก็มน้าปัญหาปู่สองสมัติเราบรินัวาะหาบริวารกิจสห บางกานน้อกห้พระวังว่าสาุฒสกุลมโคษซาใโต๊ะสิสุต่าสอบก็คืสติสนักโทยังไมเสรจจะสมังรก็ไม่แนวากินจะปุมาตะโมมาดีถาเาก็แคสมมติว่าจะมาเซนอาจจะเกิดารเตอยูชหมครบที่ก็จะจับภามันกลุงนถเขาจะสั่งนาเว่าอะี่ปะกันเงินสัมพอินเจนยุตธเพชรตังสังคมาเพสตียสุนมมอตนายที่อุกุิฮิต่ว่ากานใช้ในสิติวันศุกร์ที่11ประะนิปังสุตวะโสจ กุฒิเหตุการณ์ยุติธรระอธการนี้จะเอตัมโนมุตมังพระหุตใงสังกะดประชาชนจะไมโยนสกิโตผูันสิตาจะวาจาเอตัมโนมุตมังมาตาที่เปอุตานังอุตระหาละสังฆะโหอนักลากะกรรมต์าเอตัมโนมุตมังละกันฆะสัมเด็จจะยานันตะกะจจังฆะโหอรหันยังชนิกามันี้เอตัมโนมุตมัง อ拉ทีวีจิปปะปะว่ามชืบนานกระสเมโมมันโจะมันไม่สุเอตัมนงมุตมังฮัลโลวนว่าโตจะสัตว์ทีจากันยุตากัลยินารมะว่านังเอตัมนงมุตมังทันตีจะโศวจะตตาธรามะจะศาสนากัลยนะธรมมชากิเอตัมนงมุตมังตะโกจะภเมิยจะอเสเยจะศาสนานิพพนนิชานิชานกเลจจะเอตัมนงมุตมังที่ภางสาจะกกมเหตุจิตตังเอสสะกัมมฏิอสกัางวิละชังเขมังเอตัมนงมุมัง เอตานิสัยกาตะวันะสภะภราชิตาสภะภราโสทิงสันติตันเตสังนัครังมัติบทเสด็จที่สิบสองบทเสด็จละตะนาปลิยังกิติวิตังอิทังวาเวรังวาสักสุวาลัตนายัางปณิตังนัโนสมาปฏิคาถาเตนะอิทับกิตุเทนงตะนาปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสดีหัตุออยังพระเวลาครังอามะตังเอนิตายะถาละปะกัยมุนีตมะหิตโตเอเตนะสัมเมนะสัมมกิจิเพื่อทำปีทำเมลละตะนาปณิตังเอเตนะสัาเทนะโสติหัตุงามพุทธเศรษฐุปกลิว่าจิสิอิง ทมะหินาดรจักรมหโหมะหินาเตนะมสมุสวทิอิธัมปีธมเมระตนังปณิตาเอเตนะเอตนวัสหตุเยปุขละอาชาสตังสะตาตัตลีเอตนิยูคันนหติเตเตคินาสาสตาสาวกาเอเตสุจินารหะภรานีอิธัมปีธมเมรัตนังปณิตาเอเตนะสตนวัสหตุเยสวัสยุตามนาสาทังเฟนะกมิโนอหงเมสันนิ เตปติปตาวามันต้องมีห่าาลมุลิงหรนิงแสมันาอิทธิปีทังเกลตนาบริษาเตอรน้นโซเวตีนโหตุีนางบราณนางอาวังหน้าที่ทำพวังิทิพลิตัิเกพราะวสิงคิดเปกินพิชาอิูชตานิันตีที่ลามทีโปอิทธิปีต่างเกลตานางบริษัทอเอรนนโซเวตีนั้นโเวตีหุตุกีนังโบราณนะอาวางหนียทำพยังอิพลปีัติเกล้พสะนินเงกันาิทูน ในวังเทวสักันทโพนัมมาโลสักขัพมุนาชิตังวชิตังกริยาสักขปัจจุโนบุตรศรีสิบสีุ่ตรศกปุตรนัสุขภนิสุมิตังเอเตนะพุกตาสะนตาปัจชะตาอัหัตตาสักมาสมนไปน่ะอาหาตุมเหมาอาสนสาวิษา์บาลมบาลยามากิติกริยามาสัตติกานมสารนินามาตะกะเหตุมาละขัดเห็นนัมาอากาปะริวาตะเกนามานิขันนิ่ขันปิเดยมาสักพลุตายามา ท่ามโนุยาุเอตนาวัชนาทัอิเมธมากุศลอิเมธมัช่าอิเมธามาสุยิตาอิเมธมาสมุตสมยทนาหิทยาขยะสองวัติดเธาตุมเหปัจฉัยธาตุมเหอัตนาวัชนอิเมธมากุศลอิเมธาังชาอิเมธมาสุลยุกิตาอิเมธมาสมุตาสมัยนาหิทยาสวัติดธตุมเหตอุปชัญาอุหะอิทิบทสที่สิบห้าบทสุอุปนิยสงอุปนิยติชีวิปมิยุิลน ปญญาณีกาลยาธาสุขาวาหานีอุปนิยติชีวิตพเมยังเขลุปนิยตัสสันิตาเอตังภะยันเนียรบหะมโนโลกามิจังพะเชยสติตเปโคโยหากายนะสังพยาโมวจาอุเท迦สะตังสตะเปตสะสุขายาหติยังชีวามโนปะปนติปุณะธรรมโมฮเวหะกันติธรรมะจาริธรรมโมสุจิโนโมหติเอสันสังโคธรรมเสสุจิเนาัสติงาสันติธรรมจริัพเทสงะอนิจติเปสติ กรนีันท่เมสคสวิทยาสเพสัารสนนสตวทาสัเสตนิพนทดเ้มคสวิทยาสเพสมาสยาสตว่าันสตว์ีอา่ันธุทเข้มสัคสวิทยาบทสิอจะชดอาันยทรเมเกสุธิยอหุตกาเอเตะมวี่ยตังค์ค่ะพัตตะการหัเนราสันังเบญจิไปถึงจะราวันนี้จ อลันุขจัตรสานิอรสาอริติตาเอตังโขสราณังเขมังเอตังสราณัุมังเอตังฆราคะมะสัพพะวุฒิสติโยพุทธะสมะจจะสังฆะรัตนะคตโตจันตาริเอเตนิสัตตินิมัทธรรมบรรยายนิปสตติรุขังสังหุปะทางสุขัสสะปฏิกรรมังเอตังจิกตริกังภุกขะปัสสนะคามินะเอตังโขสราณังเขมังเอตังสราณัตมังเอตังฆราคะมะสัพพะวุติ บทสวดที ang, land, so excuses, eating, hei, high ceu, high ่ส nee, ิบทสวดเป็นเดนะคะนคาถาตีนางคณาเมวะไปดนางตังแกะนะคตังบุคนไม่คงคนหนึ่งสิ่งที่ลงแ้งไม่คนมัวสิ่งี้ไม่ถึงเนี่าทีนี้นะตังอัปปงตังอาตตคตังสิ่งเดที่ลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจุมาโยธรรมะอสัทธะสัวิธาสติอสังขีรังอสังติปังสังวิทยาปุุเยก้าภูนั้นเด้เห่นแก้วนะครับจนไม่ค่อเน้นไม่ค่อนแค่ในคำนั้นได้บุคคลมุนขุเจริ อาเชวาบังจ <the> ิกามังโกการสยาวานานสุวีคือข้าวหอมเส้นในสันี้นะคะเจะรู้ภาไยในวันพุธในฮินูาสังอะเตะนามหาเศนาวิจุนาพวกความผัดเพียนกับพัตุรายผู้มีเสดงยัยน้ยไม่เกี่กับเราฝังเอวังวิฮาริมตตาปิงคาราลังิตังตังเวฮิรกาโรติันโตอจิกเตมุจิมุนิติเขาุสงบย่อมเนื่องบุคคลมีปกติอยางมีวเพียรไม่กิดัทังกลางวันและกลางคืนแล้ะว่าผู้มีสีนึงเจริญด้วยระการชนิดแหลิต เราไม่ครอบแก่เป็นธรรมดาจะลง่มค้องครอบแก่ไปไม่ได้พยายามทำโมหิพยายามทิฏานัติตาเราไม่ครอบจิตให้เป็นธรรมดาจะลง่มค้องครอบจิตคล้าไปไม่ได้มรณะทำโมหิมรณะอนาติตาเราไม่ครอบตาเปธรรมดาจะลง่มค้องครอบตายไม่ได้สะเพหิเปเปหิมารณเปหิมาท้าวเวน่าทาวเราตอนเราไม่ครอบบบัตคือเราต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายต้องกลัวกามาสัมโมหิการมทายาทกกมรมยุนิกรมมพันทุกกรรมนาติสารนาเราไม่ครอบเกี่ยของตัวเองกรรมเป็นเพื่อให้ความมีกรรมเป็นเดินเกิดมีกรรมเป็นเพึ่งอจะัามเป็นกริยาสมิกป็อัง่พ ประกาศกังวาสัตะทียทานทวิสมิตรเราทำกรรมใดไว้เาเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องรับผลกรรมนั้นสุดไปเอว,งอเองอเเวังอเมหิอภินิหารปจเวสุทธกธรรมเราทั้งหลายคนที่จะได้อย่างนี้ทุกวันเถิด บทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุชินนยข้าทาทุกขปรตาเจนิรุขาพัยปะตาเจพิยาโสกุปรตาเจนิสภาโหตุสภเวนิโนเอตาหัวตาจะอมิหิสัมปันนังภูญิสัมปันธังเทเดวะทังมาทันตุสภะวิติติยะทั้งทั้งตุสัตยะติลังนะครัตุสัพทาพระราพิระตาโหตุกัจฉันตุเทวตตาเภตพุทธาพระปะตาปัญญาสุนัพลังอะระหันตานัสปตะเตชินะลังคภัสันโต สดที่สุสดเทวตาปฏินำคถาท่านทำให้ยังปฏิคถาโยงขนมเสียเทวตาเวสันติวัตินี้ทุเป็นคนในทิกลเดเตต็มิ่แต่ธรมท่านนะตุภูชิตาสติงกาลิธาวหัมทะเลเทต้าจมะชาจะกาจิภูสลันการธปฏิสักการามาจะเท้สันิิามาจะอิจราสนนต้าผู้นจุตชลาภูชัยยิินาสมาสันเสชาตาปการิกานิยนิการธรรมวราปิจยตติเตตเพ่ผู้กษากสักลนตุสขัยยังหาตุจิตังสันนโมธมันนส โมเมาทเมโอบรเวิเตบทส่วนที่21บเอบทตัวบรรณาคาถาแปรท่านทำมายังบัิณาาถาโยทธามเสรุจญญานี <ę> mm ัสถาริแกาภาสะาอล่นั้นะนี้แต่ตอนนี้มีพอสังหารไม่มีทีสุดรอวิประมาณจงเป็นผู้มีสุดวันนี้ข้าพเจ้าได้ทำในวันนใสัญจาพักกิโนโหตูสภาตรการนาแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำนะเยวิจาคุณาวันตม่ห่างมาตาปิตาทโยคือโรลดยที่วเป็นเราผู้มีครูมีดาและบิดาของข้าพเจ้า พ่ตาเมจันตีรวาวาอันเยมาชาวะตระเลยนิโนมที่ข้าพาเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแลสังขารอั่นที่เป็นการสันติตันสีโกรชกัสมีเตหุมาตตูตวน้อยกาแลงมีการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดส,สีบันเจกตูรวากาสังสองลันตาพาวะเพยมีขันห้าแรงหนึ่งและขันสี่ทั้งเทียอยู่ในภพน้อยแล้วพิจัยยาตังเงยปทานาเมอนุมพันตุเตยสยงสังก็ศาสตราดาต้องให้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว เพราะศาสนาตรงอนุโมทนาทานเองเถิดเยกินมังพเชนันติเจวานิเจสังนิยมิทายุงเพราะศาสนาไม่ทราบกันให้ส่วนบุคของข้าพเจ้นนี้เขาเซพทั้งหลายตั้งแก่กษัตริย์เรานั้นมมยาทินาปุญญานางอนุโมทนาตุเดนาเมเห็นลังละอนุโมทนาที่ข้าพเจ้าแล้วสเพสตาสะทาโหตุเอาเวลาสุชีวินโรข้อสัตว์ทั้งหลายจงมีเมติินโดยสุสมเทิดเมฆาปัญจจาปปุลตูเตสัสสังตุพาได้ถึงหากังเซนเซบของความมันดีของศาสนาจะสัเหลือเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจธรรมทฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนิสงฆห่งการบูชาพนาฎยด้วยการสนทระสูตสูะิตและพระคาถาในี้ของสุกมจกิขเจ้าขอให้พืใทุกททั้งพวกขอให้าเจ้านจริญ้าองค์ทาาขอทเทพเวลาทั้งหลายปัอนุนานนการสด่ออันใจบนธรรมะวันนี้เมื่ออนานาแลปัจจวบันขอให้การข้าพเจ้าเราถูกมงคลกินเรื่อจนวันนีสมเด็จพระย็นทรงอ้อนวอนนิเวห่านตลอดจนวัตถุวังละค่ะที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่าน